สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ พบกับครูดีในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ จากใบงานที่ครูให้ไปนะคะ เรื่องแรกค่ะ ทบทวนเลขยกกำลังนะคะ มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ไว้ก็คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ห้ายกกำลังสองเท่ากับ ห้าคูณห้า ห้ายกกำลังสองหมายถึง ห้าคูณกันสองตัวนะคะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าครูสมมุติให้ ห้า ของครูก็คือ a เป็น a ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า a ยกกำลังสองก็หมายถึง a คูณกันสองตัวนะคะ จะมีค่าเท่ากับ ห้าคูณห้า a หนึ่งตัวก็คือ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้น a ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า a ก็จะเท่ากับ ห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สอง แปด ยกกำลังสองเท่ากับ แปด คูณ แปด แปด ยกกำลังสองก็หมายถึง แปด คูณกัน สอง ตัวนะคะ แปด คูณ แปด มีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ ดังนั้นถ้าครูสมมุติให้ แปด คือ c เราก็จะได้ c ยกกำลังสองเท่ากับ หกสิบสี่ c ยกกำลังสองหมายถึง c คูณ c c คูณกันสองตัวมีค่าเท่ากับ แปด คูณ แปด เพราะนั้น c หนึ่งตัวจะมีค่าเท่ากับ แปด ค่ะ แบบฝึกทักษะนะคะ ให้นักเรียนหาค่าของตัวแปรต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง b ยกกำลังสองเท่ากับ แปดสิบเอ็ด b ยกกำลังสองก็หมายถึง b คูณกันสองตัวก็คือ b คูณ b เท่ากับ แปดสิบเอ็ด จำนวนใดที่มีค่าเท่ากันคูณกันสองจำนวนแล้วมีค่าเท่ากับ แปดสิบเอ็ด นั่นก็คือเท่าไหร่คะ เก้า คูณ เก้า เท่ากับ แปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น b จะมีค่าเท่ากับ เก้า ตัวอย่างที่สองค่ะอ่ะ ข้อที่สอง ครูกำหนดให้ b ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สิบหก หมายถึง b คูณ b จะเท่ากับ สิบหก เพราะฉะนั้นจำนวนใดที่มีค่าเท่ากัน สองจำนวนคูณกันได้ สิบหก คือ คือเท่าไหร่คะ คือ สี่ เพราะนั้น b ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ สี่ นะคะ ส่วนข้ออื่นๆตั้งแต่ข้อสามถึงข้อสิบแปดครูคิดว่านักเรียนสามารถที่จะหาคำตอบได้นะคะ จากคำอธิบายที่ครูได้อธิบายไว้ค่ะอ่ะหน้านี้ผ่านนะคะ ต่อไปค่ะคำอธิบายหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองครูให้นักเรียนอ่านหนังสือเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานหน้าสี่สิบเอ็ด แล้วเขียนแผนผังความคิดสรุปเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัส ให้นักเรียนระบายสีและตกแต่งให้สวยงามนะคะ ครูให้สูตรทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ให้สูตรไว้ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ให้นักเรียนเขียนสูตรของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ลองศึกษาในหนังสือเรียนดูค่ะ ส่วน ด้านอื่นๆก็จะให้นักเรียนยกเป็นตัวอย่างนะคะ ของการนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปใช้ เช่น นักเรียนอาจจะบอกว่า ทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช้สำหรับรูปรูปชนิดใดค่ะ ต่อไป ก็จะเป็นตัวอย่างยกวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา แล้วก็กำหนดด้าน ความยาวของด้าน ให้นักเรียนกำหนดเองนะคะ หรือนักเรียนจะดูในหนังสือเรียน แล้วก็เขียนวิธีหาความยาวของด้านที่เหลืออีกหนึ่งด้านนะคะ ใบงานที่สามค่ะ อีกใบงานหนึ่งครูกำหนดให้รูปสามเหลี่ยมมา แล้วก็กำหนดความยาวของด้านมาให้สองด้านนะคะ ให้นักเรียนหาความยาวของด้านที่เหลือ ในหัวข้อนี้ให้นักเรียนแสดงวิธีหา ค่าของตัวแปรนะคะ โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ครู ให้ C คือตัวแปรเป็นด้านที่เหลืออีกด้านหนึ่งที่นักเรียนต้องหา เพราะฉะนั้นจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนตั้งทฤษฎีบทพีทาโกรัสก่อนค่ะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัส คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองโดยที่ c คือด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมคะ a และ b คือด้านประกอบมุมฉากค่ะ เพราะฉะนั้น ด้านตรงข้ามมุมฉากของเราคือ c ในรูปเราไม่ทราบค่าถูกไหมคะ เราก็ให้เท่ากับ c ยกกำลังสอง ส่วน a คือด้านประกอบมุมฉาก เพราะฉะนั้นด้านประกอบมุมฉากมีอยู่สองด้านคือแปด คือแปดกับหกนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะให้ในที่นี้ครูจะให้ a มีค่าเท่ากับหกค่ะ ครูจะได้หกยกกำลังสองบวก ให้ b มีค่าเท่ากับแปดค่ะ ก็จะได้แปดยกกำลังส อง c เราไม่ทราบค่า หกยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สามสิบหก บวก แปดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ เพราะฉะนั้น c ยกกำลังสองจะเท่ากับ บวกกันได้ สิบ ได้ หนึ่งร้อย พอดีนะคะ c ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย จำนวนใด สอง จำนวนที่มีค่าเท่ากัน แล้วคูณกันได้ หนึ่งร้อย นั่นก็คือเท่าไหร่คะ สิบ นะคะ เพราะฉะนั้น c จะมีค่าเท่ากับ สิบ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือคำตอบ c มีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ ส่วนข้อที่ สอง สาม และ สี่ ครูเชื่อว่านักเรียนสามารถที่จะหาคำตอบได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ